เอิ่มทำไมคิดได้เท่านี้ล่ะจ๊ะ
พี่คิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าเนาะพี่พี่ตัดสินแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่ดีมันไม่ถูก
ถ้าถามแบบเมื่อกี้จะรู้สึกว่าโหเรื่องของ <laughs> เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าไม่ใช้คำถามว่าทำไมแต่ให้เรา start with why นี่มันยังไงคะ
ทำไมพี่เกดทำแบบนั้นล่ะทำไมทำแบบนั้นพี่เกด
เอออันนี้มันเป็นคำถามที่เราใช้ได้ไหมคะหรือเราไม่ควรถามเลย
ก่อนที่จะถามคำถามเคยได้ฟังลูกน้องจริงๆไหม
มีหลายๆครั้งค่ะที่บางทีลูกน้องรู้สึกเหมือนโดนจี้เนาะถ้าพี่นุ้ยอยากจะแนะนำแบบคนที่เป็นหัวหน้างานนะพี่นุ้ยพอมีเทคนิคการตั้งคำถามไหมคะว่าเราจะถามยังไงดีแล้วด้วยบริบทแบบไหนเรื่องการตั้งคำถามมันสำคัญมากถ้าตั้งคำถามผิดเนี่ยอาจจะสร้างความขัดแย้งได้เลยเนาะ
คำถามที่ดีจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรา
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เกด
ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในรายการของเรานะคะเสียดายเจ้านายไม่เคยบอกวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับพี่นุ้ยนะคะในหัวข้อที่ว่าตั้งคำถามผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะทางลัดการพัฒนาคนด้วยศิลปะการตั้งคำถามต้องบอกก่อนว่าทำไมชวนพี่นุ้ยมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่นุ้ยเป็นโค้ชนะคะเป็น Certified Coach ที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์โค้ชนานาชาตินะคะแล้วก็มีประสบการณ์เนาะในการโค้ชมากกว่า สองพัน ชั่วโมงเลยนะก็เลยอยากชวนพี่นุ้ยนะคะมาคุยเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับการตั้งคำถามค่ะทีนี้คนอาจจะงงว่าเอ๊ะโค้ชกับตั้งคำถามมันเกี่ยวกันยังไงนะคะพี่นุ้ยอธิบายเบื้องต้นได้ไหมคะว่ามันมันโค้ชกับการตั้งคำถามมันเกี่ยวกันยังไงเอ่ย
จริงๆต้องบอกว่าโค้ชเนี่ยหลักๆเลยคือใช้วิธีการตั้งคำถามเป็นหลักเลยนะคะฉะนั้นมันอาจจะต่างกับอาชีพอื่นๆเนาะแต่ในในในบริบทนี้อาจจะมีคนรู้น้อยว่าจริงๆโค้ชคือการสอนการแนะนำแต่จริงๆแล้วโค้ชคือการตั้งคำถามการทวนแล้วก็การสะท้อน
อืมอืม อืม อืม อืม
ให้ผู้รับการโค้ชของเราเนี่ยเขาได้เห็นตัวเองที่ชัดขึ้นค่ะพี่เกด
อ่าโอเคแปลว่าจริงๆแล้วหลักการโค้ชจริงๆแล้วเราจะไม่บอกไม่สอนเนาะเราจะไม่ได้แนะนำเขาถูกไหมคะเราจะใช้วิธีการตั้งคำถามถูกไหม
ไม่มีเลยค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ค่ะจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเกดก็เชื่อว่าเราทุกคนน่ะก็มีการตั้งคำถามอยู่แล้วค่ะพี่นุ้ยแต่ว่ามันอาจจะมีคำถามบงๆที่ไม่ควรถามออกไปเนาะ
อืม อืมอืม
อ่านะคะพี่นุ้ยพอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการตั้งคำถามในการทำงานนะคะมันมันมีคำถามไหนที่ควรถามและคำถามไหนที่ไม่ควรถามบ้างหรือก่อนที่เราจะตั้งคำถามเรามีหลักการอะไรเอ่อเบื้องต้นก่อนบ้างคะ
หลักการง่ายๆเลยเวลาตั้งคำถามอะค่ะคำถามนั้นต้องเป็นไม่ไม่เป็นคำถามปิดพี่เกด
อื ม
อ่าคำถามปิดเช่น ทำไมทำแบบนี้
อืมโอ้จึ้งเลยนะพี่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแบบหรือว่าเออเออพี่เกดอะไรทำให้พี่เกดทำแบบนี้อ่ะ อ่ามันต่างกันเนาะมันต่างด้วยน้ำเสียงด้วยเนาะด้วยคำพูดด้วยเนาะ
อืม อืม
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ นุ้ยว่ามันอาจจะไม่ค่อยใช่คำถาม
อืม
มันอาจจะเป็นการตำหนิ
อ่า
ไกลๆเล็กๆที่ที่คนฟังรู้สึกว่าผิด
อืม
เออแต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนนิดเดียวเองนะจากคำว่าทำไมเป็นอะไรอ่ะ
อืม
มันมันมันอาจจะเป็นออกมาในในในโทนของการสงสัยใคร่รู้ว่าพี่เกดทำให้คนตอบเนี่ยอยากตอบว่าเออเออจริงๆแล้วเราคิดอะไรอยู่
อืม
เราทำเราเราถึงได้ทำแบบนั้น
อืม อ่าอย่าง
อันนี้ง่ายๆเลยเนาะง่ายๆเลยเนาะ
อ่าโอเคค่ะก็คือเราจะไม่ตั้งคำถามที่ปิดใจเขา
อ่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าโอเคค่ะเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าไม่ใช้คำถามว่าทำไมแต่ให้เรา start with why นี่มันยังไงคะหรือว่ามันเป็นบริบทเกี่ยวกับการการใช้ภาษาในภาษาไทยกับภาษาต่างประเทศ
คือจริงๆ why เนี่ยมันนำไปสู่ผลลัพธ์อะไรบางอย่างเนาะให้หาหมุดหมายบางอย่างฉะนั้นวิธีการคือเราอาจจะไม่ต้องใช้คำว่าทำไมก็ได้อาจจะเป็นภาษาไทยเนาะทำไมเนี่ยฟังดูแล้วมันมันเหมือนกับการถูกตำหนิเล็กๆฉะนั้นถ้าเปลี่ยนจากคำว่าทำไมเป็นอะไรแค่นั้นเองจริงๆมันก็คือ why อะไรทำให้ทำแบบนั้น
อืม อื ม อืม อืม อืมคือการถามหาเหตุผล
มันก็คือนำไป นำไปสู่การได้รับผลลัพธ์ที่เหมือนกัน
อ่าโอเคโอเคแปลว่าอาจจะไม่ต้องไปยึดติดกับคำขนาดนั้นแต่อยู่ที่เจตนาในการถามหาเหตุผลหรือหาอะไรบางอย่างถูกไหมคะ
ใช่ ได้เหมือนกันแต่อาจจะต้องประกอบไปด้วยน้ำเสียง
อ่า อื
เนาะ
มค่ะ
เออเออทำไมพี่เกดทำแบบนั้นล่ะ
อ่า
อ่า ทำไมทำแบบนั้นพี่เกด
เอออันนี้แบบ
มันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็ไม่เหมือนกัน
เออบริบทมันแบบแตกต่างมากเลยนะคะ
ใช่ ด้วยวิธีการพูดน้ำเสียงจังหวะพวกนี้ก็เป็นส่วนส่วนประกอบทั้งหมดนะ
อืม อ่าโอเคค่ะทีนี้ค่ะมันจะมีแบบคำถามที่ไม่ใช่คำถามด้วยค่ะพี่นุ้ยอาจจะมีน้องๆสงสัยนะคะอันนี้เกดในฐานะเคยเป็นน้องมาก่อนนะคะก็เคยโดนถามแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจากเราหรือเปล่าอย่างเช่นเอ่มทำไมคิดได้เท่านี้ล่ะจ๊ะ
อ่า
อย่างนี้หรือว่าแบบเอ่ม
อ่า
ทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเอออันนี้มันเป็นคำถามที่เราใช้ได้ไหมคะหรือเราไม่ควรถามหรือยังไงดีคะ
อืมอืมอืม อืมสมมติบอกว่าทำไมคิดได้เท่านี้เออ
อืม
เออแบบลองช่วยกันคิดให้ขยายมากกว่านี้ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้เนาะมันก็เป็นเหมือนกันเนาะมันก็คือพานำไปสู่อะไรบางอย่างที่เราต้องการเหมือนกัน
อืม อืมทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่า อ่า เออถ้าสมมุติว่าวันนี้จะทำได้มากกว่านี้ต้องการ support อะไรหรอ
อื
อย่างนี้ก็ได้เนาะอยากให้พี่ช่วยอะไรหรอที่จะได้ทำทำให้มันมากกว่านี้ได้
ม อืม อืมถ้าพูดมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าจริงๆเรื่องของบริบทแล้วก็คำพูดมีความสำคัญมากๆเลยค่ะเกดเคยได้ยินเอ่อเขาบอกว่ามันจะมีอะไรนะทฤษฎีใช่ไหมพี่หนุ่ยที่เราจะพูดถึงทฤษฎีการสื่อสารใช่ไหมคะว่าอ่ะคำคำพูดก็มีส่วนสำคัญถูกไหมคะแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำเสียงถูกไหมคะแล้วก็ภาษากายอ่าโอเค
ค่ะ น้ำเสียง ภาษากาย ให้พี่เกดเดา
อืม
ว่าในสามอันนี้อะไรมันเยอะที่สุด
อ่าถ้าสมมติเป็นคนทั่วๆไปก็จะมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะน่าจะเป็นคำพูดอ่า
ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วบริบทก็สำคัญถูกไหมคะ
ถูกค่ะเพราะว่าบริบทไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือน้ำเสียงอ่ะจริงๆแล้วมีผลเยอะกว่า
อืม
เมื่อกี้สมมุติบอกว่าทำไมเนาะทำไมสามารถใช้ได้เนาะแต่มันอาจจะใช้ด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่ที่อ่อนน้อมลง
อืม อืม
ถ้าเราเป็นลูกน้องเนาะ
อ่าโอเค
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่าโอเคค่ะเอ่อจากประสบการณ์ของเกดเองอะค่ะเกดจะเหมือนตอนที่อ่านคอมเมนต์นะจากในเอ่อในโซเชียลเนาะเราจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีหลายๆครั้งค่ะที่บางทีเอ่อลูกน้องรู้สึกเหมือนโดนจี้เนาะ
อืมอืม
โดนกำลังโดนจี้โดนโดนถามโดนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะโดนบี้โดนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะถ้าพี่นุ้ยอยากจะแนะนำแบบคนที่เป็นหัวหน้างานนิดนึงว่าเฮ้ย ถ้าเขาจะอยากจะตั้งคำถามกับลูกน้องอะแต่ไม่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าโดนจี้โดนตามงานขนาดนั้นนะพี่นุ้ยพอมีเทคนิคการตั้งคำถามไหมคะว่าเราจะถามยังไงดีแล้วด้วย
อืม
บริบทแบบไหน
โอเค อันแรกเลยก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าเป็นคำถามต้องเป็นคำถามเปิดเพื่อให้เขาได้ขยายความคิดและได้ได้บอกเราว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดที่ทำแบบนี้เพราะอะไรเนาะอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม อืม
ไม่มีคำถามชี้นำอ่าเพราะชี้นำมันก็ทำให้คนฟังแล้วอึดอัดเนาะเพราะว่าวิธีพอเจ้านายชี้นำบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยมันก็เลยเหมือนกับการตามหรือการบังคับนะ
อ่าน่าสนใจ อืม อ่าคำถามชี้นำนี่หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ
เช่นอาจจะบอกว่า เออพี่คิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อ
อืาซึ่ง
ม่ก็คือพี่ตัดสินใจมาแล้วแหละ
พี่พี่พี่ตัดสินแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่ดีมันไม่ถูกอ่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าอ้าวแล้วที่ทำมามันไม่ได้เหรอ
เออ อื
อืมมันก็อาจจะเปลี่ยนนิดเดียวเนาะบอกว่าเออที่ทำมาดีอยู่แล้วเนาะ
ม
แต่พี่มีไอเดียแบบนี้เห็นด้วยยังไง อย่างเงี้ยก็เป็นคำถามที่อาจจะเปิดกว้าง
เออ อืมคือแบบอาจจะถามไปว่าพี่อ่ะมีหนึ่งสองสามสี่อ่าน้องมีความเห็นว่ายังไงบ้างอ่าแบ่บกว้างเลยสามารถ feedback หรือคอมเมนต์ฉันได้นะบอกได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ feedback ได้ อ่า ใช่ค่ะ
อ่าน้องก็จะรู้สึกว่าเออพี่เขาอยากฟังเราด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค เออเกดเคยเห็นเจ้านายหลายคนค่ะเขาจะมีลักษณะการตั้งคำถามในลักษณะว่าแบบเอ่อ หนึ่งกับสองอ่ะเอาอะไรดีเลือกเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นประเภทคำถามชี้นำเหมือนกันไหมคะ
อืม อันนี้เป็นคำถามชี้นำแล้วก็อาจจะเป็นคำถามบังคับด้วย เนาะเป็นบังคับด้วยเนาะแบบเพราะว่ามีหนึ่งกับสอง
อืม อืม
จริงๆแล้วในฐานะเราเป็นลูกน้องเราก็ถามได้พี่ขาถ้าเกิดสมมติเป็นทางอื่นได้ไหมคะ
อืม
อ่าหนูมีไอเดียแบบนี้ก็ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะบางทีจริงๆแล้ว
อืม อืม
การตั้งคำถามเป็นเทคนิคเนาะเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะมันเป็น
อื ม
skill อะค่ะ นะเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนนะพี่เกดมันไม่บางทีเจ้านายก็ก็ไม่รู้วิธีการตั้งคำถามก็มีเหมือนกัน
อ่า อืมโอเคเออพอพี่พี่หนุ่ยพูดอย่างเงี้ยน่าสนใจเพราะว่าเมื่อกี้เรายกตัวอย่างแกเห็นภาพในหัวเนาะมันเป็นภาพว่าแบบสมมติว่าเราเป็นเจ้านายแล้วเราบอกว่าเฮ้ยพี่มีหนึ่งกับสองให้เราเลือกอะเราเลือกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราถูกบังคับอึดอัดมากเกินไปถูกไหมคะแล้วก็หัวหน้าหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าการตั้งคำถามแบบเนี้ยจะยิ่งทำให้ลูกน้องไม่ได้คิด
อืมอืม อืมอืม
เออมันมีปัญหานี้ด้วยเนาะว่าแบบเอ้ยทำไมเขาไม่คิดก็คือก็คุณโยนให้เขาแบบนี้แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ อืมอืม
ส่วนน้องก็ถ้าตอบไม่เป็นก็อาจจะ challenge พี่ว่า หนูขอทางที่สามได้ไหมคะพี่
อ่า
<laughs> อันนี้ก็ถามนะพี่นุ้ย
อันนี้ก็ถามค่ะแต่ถามด้วยอาจจะน้ำเสียงและท่าทางที่มัน
เอ ออย่างเงี้ยพี่นุ้ยแนะนำได้ไหมคะถ้าเกดเป็นน้องคนนั้นและเกดรู้สึกว่าเกดไม่เห็นด้วยกับสองทางเนี้ย
อืมอืมอืม
เกดจะตอบเจ้านายยังไงดีคะ
ก็อาจจะแบบว่าแบบพี่หนูขออนุญาตเอ่อเอาสอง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 ทางเรื่องนี้ไว้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่หนูไปศึกษาต่อไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจต่อเนาะแต่ถ้าหนูมีเอ่ออีกทางเลือกนึงไม่ทราบพี่เห็นยังไงคะ
อ
กับกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นการคุยแบบที่บริบทที่มันมันมันเบาๆหน่อยอะพี่เกดอื
ื ม อ่านอบน้อมซอฟ
ม ใช่เพื่อไม่ให้มันปะทะกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วการตั้งคำถามถ้าตั้งไม่ดีเนาะมันก็เป็นการปะทะกันไปโดยปริยายเนาะ
ๆอืมเหมือนหาเรื่องหาเรื่อง
หาเรื่องเนาะหรือแบบบางทีเจ้านายบอกว่าไม่เห็นทำอะไรก็แค่ตั้งตั้งคำถามธรรมดาเลยเออวันนี้ทำไมมาสายอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นหรอที่บ้านมีอะไรหรอจริงๆเราไม่ได้ต้องการคำตอบอ่ะคือคือใช่ไหมใช่ไหมพี่เกดรู้สึกใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นการแบบเหมือนเหมือนมันไม่ได้ตั้งคำถามจริงๆอะค่ะ
อืมถ้าถ้าถามแบบเมื่อกี้จะรู้สึกว่าโหอันนี้เรื่องส่วนตัวป่ะอันนี้เสียงในหัวนะเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้อืมโอ่เคค่ะเพราะฉะนั้นแบบเออพอเราคุยมาตรงเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าเอ๊ะเรื่องการตั้งคำถามมันสำคัญมากถ้าตั้งคำถามผิดเนี่ยอาจจะสร้างความขัดแย้งได้เลยเนาะอ่า
ใช ใช่ใช่
โอเคค่ะทีนี้ถ้าเราเออเราตอนนี้เรารู้แล้วว่าการตั้งคำถามไม่ดีเป็นยังไงแต่ถ้าเราจะไปพัฒนาหรือเรียนรู้ในการตั้งคำถามที่ดีค่ะพี่นุ้ยพอให้โครงสร้างการตั้งคำถามได้ไหมคะว่าถ้าวันนี้เกดเป็นหัวหน้าและเกดอยากไปพัฒนาทีมด้วยการตั้งคำถามเกดต้องถามยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยอ่ะเราต้องรู้ว่าเราถามไปเพื่ออะไร
อืม
ที่เราถามเนี่ยเราถามเพราะอะไร
อืม
เพราะอยากรู้
อืม
หรือว่าเพราะอยากจะได้คำตอบอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ด้วยนะคะอันนั้นคืออย่างแรกเลยเนาะต้องดูที่ผลลัพธ์ก่อนว่าอยากได้อะไร
อืม
แล้วสองคือวิธีการ ว่าวิธีการสื่อสารมันอาจจะเป็นวิธีการที่ที่อาจจะต้องละมุนละม่อม
อืม
แล้วก็นึกถึงใจเขาใจเรา
อืมอืม
และสามเลยสำคัญมากๆเลยคือถามคำถามที่ดีจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราฟังไม่เป็น
อืมอันนี้แบบคีย์สำคัญเลย
อ่า ใช่ฉะนั้นก่อนที่จะถามคำถามเราในฐานะเจ้านายนะเคยได้ฟังลูกน้องจริงๆไหม
อืมโอเคค่ะ
เนาะ เหมือนเหมือนอย่างลูกน้องพูดเงี้ยเราก็ฟังอยู่แต่ในใจคิดแบบเออเดี๋ยวยังมีประชุมสิบโมงยังไม่ได้ไปเลยอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้อยู่กับคนตรงหน้าจริงๆอ่ะพี่เกด
อืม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 อย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ยถ้าเราจะฝึกเรื่องของการฟังเนาะเพื่อให้เราสามารถถามคำถามที่ดีได้เราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อืม ฟังแบบว่างๆอ่ะฟังแบบให้เวลากับคนตรงหน้าจริงๆให้เวลาทั้งหมดกับคนตรงหน้า
อืม
ไม่ตัดสิน
อืม
อืมแล้วก็อาจจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรก็ก็ได้ฟังเฉยๆเลยอะค่ะฟังที่ฟังดูว่าจริงๆแล้วความต้องการของเขาคืออะไร
อืม อืม
เนาะหรืออาจจะเป็นความเชื่ออะไรบางอย่างของเขาก็ได้
อืม
หรือจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดอยู่กำลังสื่อสารกับเราเขากลัวอะไรไหม
อืม
อันนี้ก็ก็ให้ฟังไปถึงบริบทอะค่ะอาจจะไม่ใช่ที่เนื้อหาทั้งหมดพี่เกด
อืม อ่า โอเคก็คือให้เข้าใจในตัวเขาอย่างที่เขาเป็นจริงๆเนาะเพื่อให้เรารับรู้ว่าอ่ะความต้องการที่แท้จริงของเขาคืออะไรแล้วก็เวลาเราจะตั้งคำถามเราจะได้แบบสามารถถามลึกลงไปได้หรือเข้าใจเขาได้มากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะทีนี้ค่ะเอ่อพี่นุ้ยพอจะมีตัวอย่างคำถามไหมคะว่าสมมุติว่าอ่ะเราโอเคแล้วเขาเริ่มเปิดใจกับเราแล้วถ้าเราอยากพัฒนาเขาถ้าเราอยากทำให้เขาดีขึ้นในเชิงของการทำงานเนี่ยเราใช้คำถามอะไรได้บ้างอะคะ
อืม ง่ายๆเลยก็อาจจะบอกว่าอาจจะชวนเขามองนะว่าแบบเออ
อืม
ถ้าถ้าถามว่าในมุมของการทำงานเนี่ยในปีหน้าเนี่ยอยากเห็นตัวเองเป็นยังไงหรอ
อืม
อืมแล้วมองการทำงานของตัวเองเนี่ยมองภาพว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนขององค์กรนี้
อ
อันนั้นก็ได้
ื ม
มันก็เป็นคำถามที่ชวนคิดด้วยหนึ่งเนาะแล้วก็สามารถให้เขามีหมุดหมายอะไรบางอย่าง แล้วหมุดหมายนั้นก็แน่นอนที่สุดเป็นประโยชน์ต่อองค์กรด้วย
อ่าโอเคดีค่ะแล้วถ้าในกรณีอันนี้จะถามแทนเอ่ออันนี้สวมหมวกเป็นหัวหน้าก่อนนะ <laughs> สวมหมวกเป็นหัวหน้านะคะแล้วก็หัวหน้าบอกว่าถ้าอยากจะแบบ ทำให้ลูกน้องทำงานได้ตามที่ เอ่อตาม deadline หรือว่าตามที่สั่งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราต้องใช้วิธีการไหนหรือเราต้องตั้งคำถามยังไงเพื่อให้ลูกน้องแบบกระตุ้นให้เขาทำงานได้ตามที่เราต้องการเงี้ยค่ะ
อืม ง่ายๆเลยนะสมมติถ้าเกิดบอกว่าเราถามคำถามว่าที่สั่งไปอะถึงไหนแล้ว
อืม
พี่เกดรู้สึกยังไง
อืม
เออนะนะนะ
ก็คือถอยไปแล้วก็จะไม่มีคำตอบให้
แล้วก็ไม่ก็ไม่อยากจะตอบแล้วเนาะแต่ถ้าเปลี่ยนนะนุ้ยถามง่ายๆว่าแบบเออที่ที่เราคุยกัน
ช็อตอยู่เอ อ
deadline เป็นวันนี้ตอนนี้คืบหน้าเท่าไหร่แล้วอะ
อืม
อ่าแค่นี้เองเนาะมันเหมือนกันเลยเนาะแต่แต่แต่วิเอ่อความรู้สึกของคนรับมันอาจจะต่างกันนิดหน่อย
อ่าโอเคค่ะแล้วถ้าเกดเป็นลูกน้องอ่าเมื่อกี้เกดสวมเป็นหัวหน้านะถ้าเกดเป็นลูกน้องแล้วสมมุติเกดอยากจะเอ่อถามงานเจ้านายแล้วเกดเจอเจ้านายแบบประเภทแบบโอ๊ยถามอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย
อืม
จะเริ่มยังไงดีคะพี่หนุ่ยจะเข้ายังไงดีคะ
นึกว่าอย่างอย่างแรกต้องดูดูเวลาดูจังหวะ
อืม อืม
อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเนอะว่าความเหมาะสมเป็นเรื่องสำคัญก่อนแล้วก็คำถามง่ายๆพี่ขามีเวลาไหมหนูอาจจะอยากขอสักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่
อืม อืม
แล้วแต่เราเนอะว่าเราอยากได้เท่าไหร่ก็คือให้ชัดเจนนะคะว่าตั้งคำถามไปเลยว่าพี่ว่างไหมคะ
อืม
หนูขอสิบนาที
อืม อืม
หนูอยากรู้เรื่องนี้อาจจะขอคำแนะนำจากพี่
อืมโอเค
ไม่ทราบว่าพี่สะดวกไหมคะ
อ่า
อ่าอย่างนี้เลยง่ายๆเลย
โอเค แล้วถ้าเขาตอบว่าพี่ยังไม่สะดวกอ่ะอ่า
อ่า แล้วเมื่อไหร่ให้หนูกลับมาได้อีกครั้งคะพี่ขา
อ่าโอเค
อย่างเงี้ยก็เป็นคำถามง่ายๆเช่นถ้าสมมุติว่า เราเป็นลูกน้องนะถ้าเกิดหัวหน้าพูดไม่สะดวกก็อ่ะงั้นแล้วแต่ค่ะพี่ <laughs> นะแล้ว
เออ
เนาะมันก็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 เป็นการสื่อสารด้วยนะคะในการอยู่ร่วม
อืม อืมแปลว่าก่อนที่เราจะเข้าไปตั้งคำถามนั้นคือเข้าไปถามพี่ว่าพี่คะพี่ว่างกี่โมงสะดวกกี่โมงเดี๋ยวหนูมีขอเรื่องขอปรึกษาสักสิบนาทีอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมีการเตรียมข้อมูลให้พร้อมด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก่อนที่จะเข้าไปคุยเพื่อให้ตรงนั้นอ่ะมันเกิดการกระชับในการสื่อสารแล้วก็สามารถที่จะเอ่อได้รับการอธิบายหรือว่าได้รับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในการทำงาน
ใช่
อ่
และจริงๆเราต้องรู้จักเจ้านายเราด้วยว่าเจ้าเจ้านายเป็นคนแบบไหนเนาะเพราะว่าการสื่อสารมันก็มีหลายแบบนะพี่เกดเนาะ
อืม อืม อืมอืม
ฉะนั้นแบบบางทีเจ้านายอาจจะไม่ได้ว่างมากพอหรืออดทนมากพอที่จะให้เราตั้งคำถามกับเขาได้
อ่าอันนี้ก็
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อ่า
บริบทเนาะ
ใช่ค่ะซึ่ง <laughs> พอพี่หนุ่ยพูดอย่างนี้มีคำถามต่อเลยถ้าเขาไม่ได้เป็นคนมีความอดทนมากพอที่จะเอ่อรับการตั้งคำถามจากเรานี่เราดีลกับเขายังไงดีคะ
ก็ถ้าเกิดถามง่ายๆเลยเรื่องงานพี่ขาหนูทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็หนูคิดทางเลือกมาแล้วพี่คิดว่าอันไหนเหมาะสมคะ
อื มโอเค
ง่ายๆเลยให้ทางเลือก
อา อันนี้ดีมากๆเลยค่ะพี่นุ้ยเพราะว่าเจ้านายหลายคนอ่ะเคยบอกเกดว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะไม่ชอบการมาแบบด้วยแบบไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
เขาชอบการเตรียมข้อมูลมาหรือว่าหาทางเลือกมาให้เขาตัดสินใจโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงเขาไม่ได้มีเวลาเยอะเนาะถ้าเราเตรียมข้อมูลไปดีแล้วให้เขาแบบมีหนึ่งสองสามสี่หรือเขาอาจจะมีทางเลือกที่ห้าก็ได้นะเพราะว่าเขาเห็นกว้างกว่าเราอย่างเงี้ยเกดว่ามันก็จะดีมากๆแล้วทำให้การตัดสินใจหรือการงานมันจะเดินได้เร็วขึ้นด้วย
ใช่ใช่ อืม ใช่ เห็นด้วยเลยค่ะ
อ่า โอเคค่ะพอเราคุยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเกดคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความมันมีอยู่เรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของ mindset ในการตั้งคำถามใช่ไหมคะ
อืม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 
เออถ้าสมมตินะคะว่ามีหลายๆคนนะคะเขาเนี่ยเขาฟังเรามาถึงจุดนี้ละเขาเห็นแล้วว่าเออเดี๋ยว การที่เขาก็ตั้งคำถามแล้วนะเขาก็พยายามแล้วนะแต่ว่ามันอาจจะเกิด bias หรืออคติอะไรในใจหรือเปล่าเวลาเราตั้งคำถามทำไมเจ้านายไม่เข้าใจเราสักทีเราก็ถามดีๆทำไมเขาตอบเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นุ้ยมีมุมมองหรือยังไงกับตรงนี้บ้างไหมคะ
อืมอืม อืมอืมอืม เอ่อ พี่นุ้ยคิดว่าแบบจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมองทะลุกับเนื้อหาที่พูดก็ได้เนาะแล้วก็ไปมองที่เจตนาพี่เกดว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะสื่อสารอะไรแล้วการตั้งคำถามของเราเนี่ยจะได้ไปตอบโจทย์ในสิ่งที่ที่เขาต้องการด้วยไม่อย่างนั้นนะคะมันจะกลายเป็นอยู่บนเนื้อหาเนาะที่อาจจะมีความความไม่ไม่ไม่ตรงใจกันเนาะอาจจะไปถามที่ว่าเออจริงๆแล้วเราลองมองซิว่าเออเขาถามคำถามนี้เรามาเนี่ยเขาอยากได้อะไรจริงๆไปดูที่ผลลัพธ์ตรงนั้นว่าเออจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากเรื่องนี้
อืม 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 อืม
แล้วก็ตอบให้ตรงกับที่เขาต้องการ
อืม อื
มันก็จะลดแรงเสียดทานไปได้พี่เกด
ม อ่าเพราะบางทีเราบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้วิธีที่จะถามแต่ว่าเจตนาเขาไม่ได้จะทำร้ายเราหรือกวนประสาทเรา
อ่า อืม ใช่ ใช้ใช้คำพูดไม่ถูกแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะอาจจะตั้งคำถามไม่ถูกเราอาจจะตั้งคำถามแบบเหมือนคุกคามนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วภายใต้เนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยเราอาจจะไปมองที่เจตนา
<laughs> อืม อ
แล้วเราตอบที่เจตนา
ื ม อ่า
แล้วก็แล้วก็หลุดออกจากเนื้อหามันก็อาจจะลดอคติอะไรบางอย่างระหว่างกันได้พี่เกด
อ่าแปลว่า mindset ที่เราจะต้องตั้งไว้เนี่ยคือเราจะต้องแบบมองเลยว่าเฮ้ยเออต่างคนก็ต่างมีเจตนาดีให้งานสำเร็จ
อืมอืมใช่แล้วก็มองที่หมุดหมายของความต้องการแล้วก็
อย่างนี้ไหมคะ อ่า
ลองดูว่ามันมีความเชื่ออะไรที่มัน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 เชื่อมโยงกันได้และต่างกันตรงนั้นมากกว่า
อืมโอเคอันนี้เกดขอพี่นุ้ยเสริมให้นิดนึงได้ไหมเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้การสื่อสารอะผ่านช่องทางของเอ่อ text หรือว่าข้อความค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วสมมุติเราพิมพ์ข้อความไปเนี่ยเราส่งยังไงดีอะพี่นุ้ยไม่ให้เขาเข้าใจผิดสมมุติเรามีเจตนาดีแล้วนะแต่วันนี้เราไม่ได้คุยกับเขาตรงหน้าต่อหน้าแต่เราต้องส่งข้อความไปคุยอย่างเงี้ยค่ะพี่นุ้ยมีคำแนะนำยังไงไหมคะตรงนี้
ค่ะ จริงๆการการส่งเท็กซ์เนี่ยนะบางทีมันเวลาเราเราอ่านเราก็อาจจะคิดไปด้วยเนาะฉะนั้นการที่เรามี
อืม
ห้อยคำท้ายหรือมี อีโมติคอนมีอะไรเงี้ยมีมีมีการ์ตูนมีอะไรมันจะช่วยลดทอนได้ในสิ่งที่ถ้าคำถามของเราอาจจะเป็นคำถามที่ที่ต้องการคำตอบแบบแบบอาจจะดูแล้ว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 ยากสักนิดหนึ่ง
อืม อ่าโอเคซึ่งช่องทางการสื่อสารอันนี้ก็อาจจะต้องอ่านคนอีกกลับไปเรื่องอ่านคนอีกเหมือนกันว่าใครช่อบให้สื่อสารแบบไหนอะเนาะ
อ่า ใช ใช่อันนี้อาจจะมันอาจจะไม่ได้เรื่องของการตั้งคำถามล้วนๆเนาะพี่เกดนะมันอาจจะไปเชื่อมโยงกับการสื่อสารด้วยแต่เมื่อกี้สนใจอันนึงที่พี่เกดพูดถึงเรื่องของ
อืม
mindset นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งหมุดหมายหรือว่าตั้งเจตนาไว้ถูกอะทุกอย่างมันก็จะถูกหมดอะเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกถูกอะพี่เกด
อืม อืม อืมจริงๆอยากจะแนะนำมากๆเลยว่าอยากให้มาลองเรียนกับพี่นุ้ยดูนะคะพี่นุ้ยเล่าได้ไหมว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องการตั้งคำถามให้ถูกให้ดีและสามารถนำไปพัฒนาทีมงานหรือพัฒนาตัวเองได้เนี่ยในคลาสเรียนอะไรบ้างคะพี่นุ้ย
ด้วยการที่ตกผลึกเนอะแล้วแล้วแบบนุ้ยก็มีชั่วโมงการโค้ชมาประมาณ สองพัน ชั่วโมงเนอะวันนี้นะคะพี่พี่เกดมาเรียนแค่วันเดียวเองอะนุ้ยคิดว่ามันมีเครื่องมือบางอย่างที่จะช่วยให้ให้เราสามารถที่จะหยิบจับไปใช้ได้เลยเนาะเครื่องมือที่นุ้ยใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
Grow Model
อืม
นะนอกจาก mindset ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนอะอันนั้นต้องมีอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปใช้ Grow Model ง่ายๆแล้วนุ้ยจะบอกเทคนิคบางอย่างแล้วก็บอกว่าอะไรที่เป็นคำถามที่คนถามแล้ว Impact หรือว่าส่งผลกระทบยังไงที่จะให้เราได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการค่ะ
อ่าซึ่งพี่นุ้ยของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะที่ทำ coaching นะคะตั้งแต่ระดับผู้บริหารเลยนะคะแล้วก็พี่นุ้ยเนี่ยนะคะสามารถที่จะช่วยให้เราได้ฝึกปฏิบัติด้วยในคลาสนะคะแล้วก็ออกไปเนี่ยรับรองว่าเอาไปใช้ในที่ทำงานได้เลยเนาะ
แน่นอนเลยค่ะพี่เกด
อ่าโอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถทักทายมาได้นะคะในคลาสของพี่นุ้ยนะคะจะเป็นคลาสที่สอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามแล้วก็การ coaching นะคะโดยผู้เชี่ยวชาญของเราอ่านะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะพูดคุยติดตามรายการก็สามารถกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ